ราศีขึ้นยากหรือเปล่า คือไอสิ่งแรกที่เราควรจะมีก็จะเป็นในเรื่องของบทบาทลูกเรือครับ เออซื้อมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ซื้อไปได้นะครับ โอเค ได้ซามูไรมาหนึ่ง แล้วก็ซื้อกลิ้น
ขอโทษนะ
ปรับ
ขอโทษนะ
คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้มีบทลูกเรือเยอะๆ มันจะได้มีโอกาสได้ลูกเรือ โอเค นายอำเภอ เหลืออะไรอีก เหลือผู้พิทักษ์ นี่ได้มาแล้วผู้พิทักษ์ หู นี่เหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อมา เอ้ย ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย โอเค ตอนนี้พี่ก็ได้ซื้อบทบาทมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของลูกเรือ แต่ว่าอาจจะยังมีบทบาทหนึ่งที่พี่ยังไม่มีนั่นก็คือจักรพรรดินะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้าละกัน แล้วก็ทีเด็ดของมันเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นไอ้สามเหลี่ยมตรงเนี้ย แนะนำว่าให้เลือกบทไปเลย ใช้บัตรไปเลย ไม่ต้องไม่คือไม่ต้องเสียดาย แล้วกดโหมดคู่ครับ จากนั้นก็ไปโอเค แนะนำให้เลือกไวท์แจ็ค เพราะว่าไวท์แจ็คเป็นสิ่งที่ทำให้เราจบเกมได้เร็วมากขึ้น มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบกดปุ่มโหวตสองเท่านะ และตอนนี้ก็เราเป็นไวท์เราไม่มี skill สิ่งแรกที่ควรจะทำนะก็ไปรอที่ห้องไฟ มาเลยวิ่ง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 มาเลย คือห้องไฟอยู่ไหน ห้องไฟ ห้องไฟ โอเค เรารออยู่ตรงนี้เลย ยังไงฆาตกรมันก็ปิดไฟอยู่แล้วใช่ปะยิ่งตานี้แบบเป็นแบ็คแจ็คแล้วก็มี flashbang ที่สำคัญคือมีโจ๊กเกอร์ อ่ะ รอเลย สวัสดีครับ มีใครมาหรือเปล่า อ้าว เอ้า เดี๋ยว มันไม่ได้ทำปฏิกรณ์แต่ว่ามัน มันทำออกซิเจนแทน โอเค ไหนลองฟังเพื่อนดิ
มีใครเป็นไว้ไหมเนี่ยบทไว้วะ
ผมครับเป็นไว้
มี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 
ขาวอะไรปัด
ใครเป็นไว้อ่ะเราเราขาวขาวสองแบล็กแจ็คนี่
โอเค อย่างที่พี่คิดเอาไว้เลย ม่วงสองเป็นโจ๊ก อ่ะ โอเค ขายบทกันละ
ม่วงสองเขาเป็นโจ๊กนะม่วงสองเขามาให้ผมก่อ
ลาก่อยนะครับแบ็คแจ็ค
เป็นเพื่อนกันคือแล้วบอกบทเพื่อน
เป้งโอเค อ๋อ เราไม่เดานี่หว่า เราไม่ได้เดา มีคนอื่นเดาไป
เดี๋ยว
อ่า เห็นไหม คือบอกแล้วมันช่วยจบเกมได้เร็วมากขึ้น อือหือ คือน่าเสียดายเราไม่ได้ เอ็ม วี พี โอเค เราต้องชนะอีกสองตา โอเค ตาสองก็ โอ้ยโทษทีนะเพื่อน พอดีไม่ได้ตั้งใจที่จะแย่งมานะครับ เป็น signature เลยนะ หนูจอมซน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนจะเป็นเหมือนคนรู้จักในเกมครับ เอ๊ะ ได้ไงอะได้ไงอะเจอ เจอเจอกันได้ไงอะฮะ ฮะ เจอ เจอกันได้ไงวะโหลโหล เจอกันได้ไงอะ ไม่พูดด้วยเลยอ่ะโอเคเราไม่มี skill นะครับเราก็ <coughs> เหมือนเดิมครับไปรอที่ห้องไฟแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันการวะ อืมการเล่นไว้ที่ดีเนี่ยก็ พยายามอย่าโดนปาดคนแรกนะครับ มาแล้วมาแล้วโอเค ปับปับ คือเราก็จะแช่ที่ห้องไฟไปเรื่อยๆนะจริงๆมันคุ้มค่ามากเลยนะเพราะว่ามันดีกว่าที่เราจะไป เอ่อนั่งแช่อยู่ที่ห้องกล้องวงจรปิดเนี่ยเรามาอยู่ที่ไอ้นี้เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยใกล้ๆเรานี่เอง ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆนี่เองเอ้ยในห้องนี้ในห้องนี้ห้องนี้ สีอะไรวะสีอะไรเดี๋ยวไปดูไปดู สีอะไรข้างใน ไม่ทันนะครับมันไปละ เออสีขาวเปล่าวะ เฮ้ยมีคนตายอะ ไอ้ขาวปาดกูใช่ไหมแต่ทำไมขาวตายอะ ตอนนี้ไม่มีเอ้ยตอนนี้มีหมอว่ะหมอไม่น่าจะมา report แล้วกัน เออคือผมไม่รู้ว่า สีอะไรปาดนะแต่ลองถามเพื่อนดู ฮะโหวตสีแดงได้ไงอ่ะบ้าเปล่าน้อง แดงเป็นไว้นะ ม่วงดีชมดีงั้นก็เหลือ
จริงๆนะ
น้ำเงิน
ตอนแรกอ่ะเห็นมันอยู่ตรงแถวๆหน้าห้องไฟใช่ปะ
น้ำเงิน sniper โอเค
พอเรามาตรงแถวห้องพยาบาลอ่ะมันมันมาจากห้องพยาบาลเฉยเลยกูงงเอ้า คืออะไรไอตัวเตี้ยๆนะไม่ใช่ตัวแรกไอตัวที่สองอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเหี้ยเลย
เอาแดงไปก่อน
ฮะ
แต่ม่วงดีแล้วอะ
กูผิดอะไรอะกูผิดอะไร เอ๊ะกูผิดอะไรกูผิดอะไร เอ้ยกูผิดอะไรอะผิดอะไรอะเป็นไว้โดนออกอะอ่ะลองเอาแล้วกันไม่มีอะไรจะเสียเป้งนั่นไงน้ำเงินไป ไปไปไปน้ำเงินไปน้ำเงินสไนอะเดามันไปดิอีกตัวหนึ่งอะ
เหี้ยอะไรแล้ว
เอาน้ำเงินไปกูตายฟรีนะเนี่ย
น้ำเงินเหรอสอดในไปก็เจออ่ะ
น้ำเงินมันสไนฮัลโหลเดาไปดิ
เจอน้ำเงิน
โอ้เบื่อจริงๆอะครับไอ้พวกหูเบา ท้อจัดเลยอะ โอเคเมื่อกี้เหมือนเราจะชนะมาได้นะครับเพราะงั้นก็ในเมื่อมันเข้าสู่โหมดนับแต้มแบบนี้ก็แนะนำว่าให้เอาบัตรออกไปเลยจากนั้นก็ ก็ โอเครอบนี้ โอ้รอบนี้ได้เป็นแฝงครับ
ทุกอย่างมีราคา แม้กระทั่งชีวิต
แนะนำว่าเออถ้าได้เป็นแฝงนี่คือชิบหายแล้วครับ สื่อสารกับ โลโลโล เดี๋ยว มันแต่งตัวเลียนแบบพี่อะครับไอคนนี้ เอฟ ซี พี่แน่เลย ไหนคุยโหล เออล็อกล็อกไอ้ขาวฟิลิปปินส์น่ะ ช่วยช่วยปาดไอ้ขาวไอ้นั่นได้ไหม อือปาดละปาดไอ้ขาวได้ดิ เพื่อนมือไม่ไหวเลยอะอะไรวะนี่
Kaya
มัวแต่มือครับ
ay, ano siya siya? Oo, oh, sabihin mo na.
ดีนะที่มันพูดไม่รู้เรื่อง
Sabihin mo siya pumatay sila Tods. Orange, orange. Orange kill, ano, white two.
ออเรน มันบอกว่าให้โหวตไอ้สีแดงไปอะ มันบอกว่าโหวตสีแดงไปอะ ทุกคนโหวตสีส้มโอ้โหกูเกลียดระบบนี้ชิบหายเลยแปลได้ไง
มา
เขาบอกว่าเขาบอกให้บทส้มอ่ะเขาบอกให้บทส้มอ่ะส้มส้ม
ผมเป็นฟิลิปปินส์
จาก
เออมันบอกว่าให้โหวตสีแดงไปอะเพราะผมผมฟังภาษาภาษาฟิลิปปินส์รู้เรื่องอะ
ส้มอ่ะส้มส้มส้ม มันก็พิมพ์มาว่า orange น่ะ
ไม่มันพิมพ์ผิดเว้ยมันไม่รู้ภาษาไทยมันก็เลยบอกว่าโหวตสีแดง
ว่า orange น่ะ
มันจะพิมพ์ว่าโหวตสีแดงแต่ว่ามันก็เลยขึ้นไอ้นี่สีสีส้ม <laughs>
เขาบอกว่าตัวที่สองอะเป็นนักล่าหัวค่ะ
โอ้ เจนนี่ <laughs> ไม่รอดว่ะตานี้
ผิดเลยดิ
อะไรอะครับ เอฟ ซี เรามือไม่ไหวเลยอะ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้พี่ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามดูได้เลยนะครับ